ไปไหนก็ <laughs> หน้าเปิ้นยิ้มแหละวันนี้นะครับ อัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คืนวันเสาร์กันสักหน่อยนะครับแหมเมื่อคืนที่ผ่านมาเสาร์ห้านะครับ <laughs> คืนเสาร์ห้าแหม ทีม หัวตารางลงเตะกัน ครบนะครับเมื่อคืนนี้ หนึ่ง สอง สามลิเวอร์พูลแมนซิตี้และก็อาร์เซนอล เริ่มจากคู่หัวค่ำเลยนะครับจ่าฝูงหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนมีคิวออกไปเยือน ถิ่นเซลเฮิร์สพาร์คนะครับของคริสตัลพาเลสนะครับปราสาทเรือนแก้วนะ ชื่อ nickname ของเขานะ <laughs> จริงๆใช่เปล่า เราคนไทยเราก็ ไม่รู้ใครพูดเป็นคนแรกนะแล้วก็พูดกันต่อๆมาแหละปราสาทเรือนแก้วโอ้คริสตัลพาเลสทีมอันดับสิบแปดนะครับอืมก่อนแข่งก็อยู่อันดับสิบแปดผลงานก็ ไม่ค่อยดีแหละนะครับว่าตามตามจริง แต่ว่า <laughs> ทีมอันดับสิบแปดนะครับวันเมื่อคืนนี้เจอทีมอันดับสิบแปดสัปดาห์ก่อนหน้านี้เจอทีมบวยนะอย่างวูฟแฮมตันนะโอ้โหแต่ที่ไหนได้นะครับ ตั้งแต่เกมวูฟแล้วนะ โอ้ทุลักทุเลอ่ะเออนะ เกือบตายอ่ะนะเกือบตาย <laughs> ว่าจะเอาตัวรอดมาได้เมื่อคืนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คริสตัลพาเลสเนี่ยโอ้จนทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ห่าโทษ ทั้งวูฟทั้งคริสตัลพาเลสเนี่ย มันจมอยู่ท้ายตารางได้ยังไงอ่ะเออนะ เดี๋ยวเชื่อไหม ทีมที่มีฟอร์มการเล่นแบบนี้นะโอ้ คริสตัลพาเลสเนี่ยเสมอ มาสองสามนัดเนี่ย ได้แต้มมาจากใครรู้ไหมครับ ได้แต้มมาจากปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอือหือนะ อีกแต้มหนึ่งได้มาจากเชลซีอ่ะโอ้โห <laughs> นั่นน่ะเห็นไหม น่ากลัวไหมล่ะเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ถูกคริสตัลพาเลซแบ่งแต้มไปโอเค แพ้ก็ธรรมดาแหละฟุตบอลนะแต่ว่านั่นแหละนะครับดูเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นด้วยความ อึดอัดติดขัดไปทุกอย่างนะครับอือหือนะต้องปรับ แท็กติกต้อง เปลี่ยนแผนอือหือนักหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นสองสามนัดให้หลังนี่ ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับอาจจะ ด้วยเหตุไหนเดี๋ยวมามามานั่งวิเคราะห์กันแต่เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นอีกคืนหนึ่งที่ ลิเวอร์พูลถูกยิงประตูตุงกระข่ายก่อนจากอือหือนะ ต้นเกมเลยนะครับ เหมือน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 เกมกับ อ่า โบโลญญานะ แต่สุดท้ายนะครับ <laughs> วี อาร์ ก็ช่วยชีวิต <laughs> ไม่ได้ คริสตัลพาเลซเจ้าบ้านไม่ได้ประตู และ ลิเวอร์พูลก็ สามารถ ยิงประตูออกนำไปก่อนนะครับ จากลูก นะ แอสซิสต์ของโคดี้คักโปทำมาอย่างรวดเร็วแล้วก็เฉียบขาด แล้วก็จิโก้โชต้าก็สอด ขึ้นมายิง เข้าประตูไปอย่างสวยงามนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกก็ทำให้ บรรยากาศในเกมของลิเวอร์พูลก็ผ่อนคลาย ไปได้มากนะครับ ถือว่าครึ่งแรกก็ยังคงรักษาสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาไว้ได้ แล้วก็ อืมนะก็ฟอร์มก็ไม่เลวนะครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างนั้น แต่พอครึ่งเวลาหลังนี่โอ้โหนะ ไม่อยากนึกภาพนะ นี่มันคริสตัลพาเลซนะ <laughs> เราเจอกับวูฟมาแล้วนะ สถานการณ์แบบนี้นะครับ มากันเป็นพายุบุแคมเลยนะครับ <laughs> ไปไม่เป็นขบวนเลย super save หลายลูกของอลิซงเบเกอร์เมื่อคืนนี้ช่วยชีวิตให้ลิเวอร์พูลไม่เสียประตูในครึ่งเวลาหลังนะครับ ยังคง ยันสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ได้นะครับ แถมโอ้ช่วงท้ายมาเสียอลิซงเบเกอร์จากอาการบาดเจ็บ เข้าใจว่าข้อมืออ่ะอืมนะ โอ้นี่ต้องเช็คกันอีก อย่างหนักเลยว่าจะกลับมาได้ไหมนะครับ เพราะว่า <laughs> คีวินคาเลอร์ ซึ่งฟอร์มดีนะครับคีวินคาเลอร์มือสองเนี่ยก็ป่วยดันมาป่วยช่วงนี้อีกนะครับ ต้องไปใช้มือสามอ่ะ เป็นครั้งแรก ของผู้รักษาประตูมือสามของลิเวอร์พูลที่ได้รับโอกาสลงมาเล่นเป็น ผู้รักษาประตูในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ แม้จะเป็นช่วง สิบ นาทีสุดท้ายก็ตามนะครับ แต่ว่าถือเป็นเกมอย่างเป็นทางการที่ได้ลงมาเฝ้าเสาแทนอลิซงเบเกอร์ซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ชื่อยังไม่คุ้นเลยอ่ะ เออ เราเรียกว่า ผู้รักษาประตูทีมชาติ สาธารณเช็กนะครับ ชื่ออะไรอ่ะ <laughs> จำรู้รู้แต่ชื่อ ท้ายไอ้ไอ้จารอสนะครับชาจารอสนะครับ อืม <laughs> ชื่อจริงนี่ เราเรายังไม่คุ้นเลยนะ เออ ชื่ออะไร นั่นแหละนะแต่จริงๆ จาโรสนี่อยู่กับทีมลิเวอร์พูลมานานมากนะครับ ตั้งแต่อะคาเดมี่ ไม่อยู่ถ้าดูตามตาม ประวัติเนี่ยเขามาอยู่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยตั้งแต่ทีมเยาวชนนะครับ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเออตอนนี้อายุน่าจะแบบยี่สิบสามอ่ะอยู่มา ห้าหกปีแล้วอ่ะนะครับได้ถึงไหม ห้าปีอ่ะเป็นอย่างน้อยนะครับบอกว่าห้าปีห้าปีหกปีอ่ะ นะครับ ก็ ก็ยังดีที่มันเหลือแค่สิบนาทีก็เอาละ ผ่านพ้นมาได้เกมเมื่อคืนนี้ เป็นหนึ่งประตูที่ ทำให้ลิเวอร์พูล เก็บสามคะแนนจากถิ่นเซเฮิร์สพาร์คมาได้นะครับและ ชิงจังหวะฉีกแต้มหนี แมนซิตี้กับอาร์เซนอลซึ่งลงเตะหลังจากลิเวอร์พูลนะครับ คู่ลิเวอร์พูล เตะ สิบแปดจุดสาม จบก็ จุด สิบแปดจุดสามศูนย์ น.นะครับก็จบประมาณทุ่มครึ่ง สองทุ่มนะครับ คู่สามทุ่ม แมนซิตี้อาร์เซนอลลงเตะ เฝ้าอยู่ในบ้านโอ้งานงานเบานะครับแล้วแมนซิตี้ก็ เจอฟูแล่มอย่างนี้นะ แต่ฟูแล่มพักหลังก็น่ากลัวนะเอา ทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับส่วนอาร์เซนอลก็เซาท์แฮมป์ตันนะ ทีมจะบ๊วยกลุ่มบ๊วยนะครับ เหมือนลิเวอร์พูลแหละนะครับ แต่ก็อย่างเหมือนกันเลยนะครับ ที่ไหนได้ทั้งฟูแล่มและเซาท์แฮมป์ตัน เป็นฝ่ายยิงประตูออกนำเจ้าบ้านทั้งแมนซิตี้และอาร์เซนอลได้ก่อนด้วยนะครับโอ้โหนะ เราก็เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย แต่นั่นแหละนะครับ มาตรฐานของซิตี้กับอาร์เซนอลก็ เหมือนไปแหย่รังแตนแหละนะครับสุดท้ายก็ มีปัญหานะครับแม้ซิตี้จะทุลักทุเลอยู่บ้างนะครับโดนฟูแล่มยิงประตูที่สองได้ก็ชนะไปสามประตูต่อสองนะครับและอาร์เซนอลก็ชนะ เซาท์แฮมป์ตันไปสามประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มเช่นเดียวกันนะครับเมื่อคืนนี้กลุ่มหัวตารางนะครับทั้งลิเวอร์พูล แมนซิตี้ อาร์เซนอลก็เก็บสามแต้ม ทุกทีมนะครับ อันดับตารางคะแนนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจ่าฝูงยังคงเป็นหงแดงลิเวอร์พูลนะครับมี สิบแปดคะแนนจากการลงเล่น เจ็ดนัดชนะหกแพ้หนึ่งนะครับผลต่างประตูได้เสียตอนนี้ดีที่สุดนะครับบวกสิบเอ็ด ตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มี สิบ เจ็ดคะแนนนะครับ ซิตี้นี่ ซิตี้กับอาร์เซนอลนี่ยังไม่แพ้นะ เพียงแต่ว่าออกเสมอ ไปสองนัด ก็เสีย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 ไปสี่แต้มนะครับ <laughs> ก็ทำให้อยู่อันดับที่สองตามมาด้วยอาร์เซนอลนะครับเมื่อคืนก็เก็บสามคะแนน มี สิบ ตามมาซิตี้นี่หนึ่งแต้มนะครับโอ้นะ อืม อันนี้ต้องมาเช็คอาการบาดเจ็บของอาริซงเบเกอร์แหละนะครับ รวมทั้ง <laughs> เขาบอกว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล คนใหม่นะครับเฟเดริโก เคียซ่านี่ก็ยังไม่ เจ็บขนาดไหนไม่รู้นะแต่ไม่ฟิตแน่นอนแล้วก็ไม่มีชื่ออยู่ใน ทีมสำรองด้วยเมื่อคืนนี้นะครับก็คิดว่า นี่แหละปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเมื่อเทียบกับ ทีมอื่น ที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันแหมลุ้นแชมป์ <laughs> ลุ้นแชมป์ได้เฮ้ยจ่าฝูงมันก็ต้องลุ้นแชมป์แหละใช่ไหมไม่ต้องไปเหนียมไปเขิน <laughs> ก็ ต้องคิดเยอะแหละว่า ด้วยขนาดทีมเท่านี้มันมี มันพอที่จะไป บดบี้กับทีมใหญ่ๆอย่างซิตี้อย่างอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่เชลซีซึ่งกำลังมาดีเหลือเกินนะครับนะครับได้ไหมนะครับรวมทั้งเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยซึ่งโอ้โหก็ นะเกมหนักขึ้นปีนี้โดยระบบใหม่เนี่ยเกมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เชื่อว่าทั้ง อาร์เนอร์สล็อตนะทั้งอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ บอร์ดสโมสรลิเวอร์พูลก็คง คิดแหละนะครับต้องต้องต้องคิดแหละนะครับก็เดี๋ยวติดตามกัน คืนนี้ยังมีเกมพรีเมียร์ลีกอีกสองนัดนะครับ สองทุ่มตรงเตะกันพร้อมกันสองคู่นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะออกไปเยือนนะครับ แอสตันวิลล่า ก็ต้องฝาก ฝากผี เพื่อนรักแหละ ปีศาจแดงเพื่อนรักชั่วโมงนี้ต้องฝากเพื่อนแหละนะครับ <laughs> ช่วย ช่วยกำราบนะครับช่วยตำปราบนะครับแอสตันวิลล่าให้หน่อยนะครับ <laughs> แต่ช่วงนี้วิลล่ามาแรง <laughs> สัปดาห์ที่แล้วกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่ง โค่นบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับนะกำลังมั่นใจเลยนะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้เซฟเทนฮากไปในตัวด้วยนะครับส่วนคู่ อีกคู่หนึ่งนะครับ ไม่น่ามีปัญหาในเชลซีเจอเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโอ้แต่ว่า เชลซีนี่ก็มาดีนะครับ ก็ ฝากแหละฝากเจ้าป่าซึ่งโอ้โหสาเก็บ ไปควักสามแต้มออกมาจากแอนฟิลด์ได้นี่ก็ต้องฝากเลยฝากงานเลยนะฝากงานเพื่อนเลยนะครับ คืนนี้เชียร์เจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสองทุ่มตรงนะครับคืนนี้ เป็นกำลังใจให้เด็ก ผีทุกคนครับ พรีเมียร์ลีกนะครับจะหยุดพักให้กับโปรแกรมทีมชาติไปสัปดาห์หน้าไม่มีพรีเมียร์ลีกนะครับไปเตะสัปดาห์ถัดไปโน้นนะครับก็พัก สิบสี่ สิบห้า วัน หวังว่า ผู้เล่นที่ ยังไม่ฟิต หรือที่ได้รับบาดเจ็บก็น่าหรือป่วยด้วยนะครับก็น่าจะ เป็นโอกาสที่ดีแหละจะได้พักฟื้นรักษาการบาดเจ็บให้หาย ทันกลับมาช่วยทีม สุขใจไปทีละนัดแหละเด็กของช่วงนี้ จ่าฝูงยาวๆ โอ้โห นี่ ถ้านับดีๆเนี่ยจ่าฝูงทั้งเดือนเลยนะเนี่ย กันยาตุลานะครับ ฉลองกันให้ อิ่มให้พอ เพราะว่า มีเกมหนักรออยู่ช่วง ท้ายเดือนนะครับ โอ้โห สองสัปดาห์สุดท้ายนะครับ รู้ไหมเราต้องไปเจอใคร <laughs> เชลซีนะครับ ที่แอนฟิลด์แล้วก็ต้องออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ เอมิเรตส์สเตเดียมนั่นแหละนะครับ งานยากในเดือนตุลาคม มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ <laughs> มีความสุขจริงๆเลย <laughs> คืนนี้เชียร์ผีคืนนี้เชียร์ผีโอเคไหมอ่านะ <laughs>